พระธาตุศรีคุณ คู่บุญแห่งเมืองนาแก องค์พระธาตุงามแท้
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมกลับมาอำเภอนาแกเพื่อมาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ของพี่ชายครูเล็กนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าโอกาสดีครับไม่ได้เจอท่านพระครูวิชิตวรเขตมานานแล้วนะครับท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอวังยางแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีคุณตอนนี้เออแต่ก่อนนี่ท่านพระครูเห็นบอกว่าเล่าเป็นภาษาบ้านเฮาเนาะ
ได้ได้
อันได้ยินว่าตอนที่ท่านพระครูย้ายจากวัดอันศรี
ศรีสะอาด
ศรีสะอาดเนาะ
วัดเดิม
แล้วแล้วมาอยู่วัดธาตุศรีคุณมื้อมื้อแรกเลยบอกครับ
มาอยู่วัดท่าศรีคุณ ปีที่สอง
ปีที่สอง
อ่าปีสองพันหกสิบสอง
สองพันห้าร้อยหกสิบสองฝันเห็นว่านิมิตฝัน
นะ อ่า แล้วก็นิมิตฝันคืนหนึ่งก่อนวันพระ นิมิตฝันว่ามีงูมาเต็มกุฏิมาเต็มห้องนอนเลยเยอะมาก สารพัดงู มีทุกสี
อืม
ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วอยู่ก็มีผู้ชาย ร่างสีทองแต่งชุดแบบอองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ มาแล้วก็มากราบ กราบเสร็จแล้วก็มาบอกว่าจะขออยู่ด้วย อาตมาเลยถามว่าโยมแต่งชุดเหมือนกับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทำไมจะอยู่มาอยู่วัด เวียงวังไม่มีอยู่เหรอในฝันนะ ในนิมิตตรงนั้นท่านก็บอกไม่เป็นไรวันนี้หลวงพ่อไม่เชื่อผม แล้วสักวันหนึ่งหลวงพ่อจะเชื่อ แล้วหายไปหายไปท่านก็เดินไปทางข้างหลัง นะผ่านศาลาไปด้านนู้นด้านหลังกุฏิบุญธรรมเก่าหลังท้ายวัดนั่นแหละ
อืม
ทางทิศตะวันตก งูก็ตามไปเป็นแถวเลย แล้วก็สะดุ้งตื่นมานั่งคิดเอ๊ะอะไรเนาะ
อืม
พอได้ประมาณสี่วันโยม มาอีก มาคล้ายๆจะรู้ว่าอาตมาไม่เชื่อเพราะไม่ค่อย
ผู้ชายคนนั้น
ผู้ชายคนนั้นแหละแต่ทีนี้มากับผู้หญิงด้วย
อืม อืม
ผู้หญิงจะใส่สบายสบายแต่งชุดเนี่ยสีชมพู
อืม
เสร็จแล้วก็มาถึงก็มากราบ ไม่พูดอะไรมาก ขณะที่ท่านพูดท่านไม่ได้อาปากแต่ได้ยินชัดเจนท่านพูดอะไร ท่านบอกว่าวันนี้หลวงพ่อจะรู้ว่าผมเป็นใครแล้วก็ท่านแปลงร่างขึ้นเป็นพญานาคสองตน
อืม อืม
อ่าพอแปลงร่างพญานาคไปแล้วก็กราบ แล้วกลายเป็นคนแล้วกราบบอกหลวงพ่อรู้นะผมเป็นใคร ผมจะมาช่วยสร้างช่วยแปลงหลวงพ่อ
อืม
สร้างวัดให้มันเจริญ
อืมครับ
อ่า ตัดสินใจไปปรึกษาสมัยนั้นเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมเป็นพระเทพวรมุนี เดี๋ยวนี้ท่านเป็นพระธรรมวิชาโสพลแล้วปรึกษาท่าน ท่านก็แนะนำว่านั่นแหละถึงเวลาแล้วเขาอยากมาอยู่
อืมครับ
ทำเหอะท่านบอกนะ
ก็เลย
อ่าอาตมาก็ปรึกษา อาจารย์พรเทพวัดป่าสกุลทลักษณ์ซึ่งท่านชำนาญเรื่องเหล่านี้เรื่องพญาพญานาค ท่านก็มามาดูให้ว่า ท่านอาจารย์พรเทพบอกว่า พญานาคปู่สุวรรณคำเนี่ยท่านอยู่ที่นี่มานานแล้ว
ปู่สุวรรณคำ
ปู่ ปู่สุวรรณคำ
สุวรรณคำ
ชื่อท่าน
แล้วแล้ว
เป็นพญานาคประจำวันอังคาร
แล้วผู้หญิง
ผู้หญิง ย่าแก้วคำกองนาขึ้น
ย่าแก้วคำกอง อืม
เป็นสายเป็นเมียท่านแหละ
อืม แล้วที่อยู่ท่านอยู่ตรงไหนท้ายวัด
ก็เลย อยู่อยู่ท้ายวัดทางทิศตะวันตก
อ่า
อยู่ที่หอเขาเรียกอะไรนะ หอเจ้าที่หอคูณเก่านะ
อ๋อหอคูณอืมใกล้บ่อบ่อน้ำเก่านะบอก
เมื่อก่อนอยู่นั่นอ่า มัน เมื่อมันเป็นบ่อน้ำเก่ามันนะ
ผมทันเห็นบ่อน้ำนี่
ท่านครับทุกคนท่านเห็นเพราะบ่อน้ำเก่าตอนนั้นหมู่สามใช้
อืม อ๋อ
ทางทิศใต้จะหมู่เอ้ยทางทางบ่อน้ำของหมู่แปดใช้ ทางทิศใต้จะเป็นหมู่สามใช้
อืม ครับแล้วแล้วบ่อน้ำนี้ถมหรือยัง
อ่า ยังไม่ถมเข้ามาทำเป็นเจาะบาดาล
โอ
แต่ไม่มีน้ำแล้วเพราะดินมันทับถมลงไป
้ แล้วแล้วไอ้พญานาคท่าน อยากให้เจาะ
อ่า ปูหม้อปูเอ่ออาจารย์ประเทศว่าเนี่ยที่ท่านขึ้นลงที่อาจารย์เห็นว่าท่านมาถึงท่านมาจากตรงนี้
โอ้ครับ
ท่านจะมาทุกวันพระมามาไหว้
พระธาตุศรีคุณ
พระประธานในโบสถ์ไม่ใช่มาไหว้หลวงพ่อสักยสิงห์พระประธานในโบสถ์
โอ้ครับ
ท่านจะมากราบทุกวันพระ
อืม
ท่านจะดูแลพระธาตุอยู่ที่ตลอด
ปกป้องโพยภัยเป็นศูนย์รวมใจให้รุ่งเรือง
ครับ
อืม
ครับอืม
ท่านอยู่มานานแล้วก็บอก และที่ท่านอาบน้ำก็คือที่สะพานน้ำก่ำตรงนู้น
สะพานน้ำก่ำ
ทางเข้าทางเข้ามา มาจากนครมาจากนครนะ
ท่านอาบอยู่ในสะพานน้ำก่ำโอ
ไปเล่นอยู่นั่นครับเพราะ
้
ศูนย์รวมแห่งความศรัทธา
โอ้ยสะพอ
มีคนเห็นเป็นงูครับ
ครับครับครับ
ตัวใหญ่อยู่ในน้ำใครคนนั้นก็เคยเห็นก็บอก
อืม ครับ
อาตมาตัดสินใจสร้างท่านขึ้นมาอยู่ข้าง
สร้างองค์พญานาค
อืม
รอบพระอุโบสถอ่าอ๋อ
นั่นแหละทั้งสองข้างข้างหนึ่งก็ปู่สุวรรณคำข้างหนึ่งก็ย่าแก้วคำกอง
อืมได้
ตั้งแต่นั้นมาวัดเราก็
เปลี่ยนไปล่ะ
เจริญรุ่งเรืองอยากได้อะไรได้หมดอยากได้อะไรได้หมด
เออ เออญาติโยมผมก็แปลกใจเห็นครูกบอันพี่ชายบอกว่าพอจะเริ่มอยากทำดอกมีไม่รู้ใครมาจองผมเอานั่นผมเอานี่
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยไม่มีใครไม่มีเคยมีกฐินเป็นล้านวัดท่าสุ
อ๋อ
และไม่มีเจ้าภาพหลักนะ
ทุกคนทุกคน
ช่วยกันคนนาแกทุกคนช่วยกันคนละกองสอง
อืม คนละบาทสองบาทว่ากันไปเอ
นั่นแหละ
ครับครับ
แล้วก็ทั้งจังหวัดนครหลายทั้งจังหวัดนคร อำเภอต่างๆเจ้าว่าต่างว่าไม่มีใครกล้าทำกฐินกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าครับผม
<laughs>
ร้อยเก้าสิบเก้ายังไม่ไหวเลย
อ๋อ
ทุกคนถามว่าพระครูทำยังไงก็จากบารมี
ขององค์พญานาคทั้งสองเนี่ยนะโอ
เลย พญานาค เพราะท่านจะมาช่วยแล้วท่าน
้
บุญ
ช่วยจริง
แห่งพุทธธรรม สิ่งเตือนใจข้าล้ำคือคำสอนพระศาสดา ให้ทำกรรมดีมีมิตรไมตรีและความ
ครับ
ผมไม่มีช่างลายลูกศิษย์ผมนายณัฐพงษ์วงศ์ตาผาคนนาบุกองเรียนจบนาแกพิษไปเรียนกรมศิลป์มา หาช่างลายปั้นไม่ได้อยู่ๆมาเอง
ช่างคนนี้มา
ครับ
มาหา
มาหาเอง
ผมอยากทำลายแบบกันบ่
ไม่ใช่มาแล้วมาคุยกันเออ มาคุยกับผมถามว่าปลายอยู่ไหน
อืม อืม
วันนั้นผมอาจารย์อาตมาก็หาช่างจะปั้นไอ้ลายบันหน้าโบสถ์ตอนนั้นสร้างโบสถ์
ครับ
ถามปั้นปลายตัวเรียนจบกรมศิลป์ผู้ใดแน่รู้จักช่างฝ่ายปั้นลายเนี่ยผมนี่แล้ววะ ว่าเป็นอยู่บ่มึงเหรอว่าอย่างนี้เลย
อ่ะ คือตัวเขานั่นแหละ
อ้าว
แต่คือเขาดังทั้งอื่น
ไม่ใช่เขาอยู่เขาไปทำงานอยู่แถวกาฬสินธุ์บ้านเราคือ้ไม่รู้จัก
โอ เออ มีมีแต่คนเก่งแต่บ่มีใครรู้คนเก่งอยู่อยู่บ้านเจ้าของ
นั่นแหละ ก็เลย
อ
เอาเข้าเบือร์นี่ตอนนี้กำลังทำลายซุ้มประตูอยู่
ม อืมครับ
พญานาคท่านก็ปั้น
ตอนตอนนี้ใกล้ใกล้จะเสร็จหรือยัง
ซุ้มประตูนี้ก็เหลือแต่ลงสี
ใกล้จะ อ่าพญานาคนะเสร็จแล้ว
พญานาคเสร็จเลยเสร็จนานแล้วเสร็จมาสองปีแล้ว
อ๋อแต่ยังยังไม่ได้บวงสรวงบอกครับ
บวงสรวงไปแล้ว
อ๋อครับครับ
ต่อไปก็วันวันอังคารที่สองของเดือนมกรา จะเป็นวันบวงสรวงพญานาค
ทุกทุกปี
ทุกปี
อ่า
นั่นแหละ
แล้วแล้วนอกนอกจากบวงสรวงพญานาคแล้วมีงานบวงสรวงหรือพิธีอื่นๆในในวัดศรีคุณอยู่
จะทำบวงสรวงใหญ่ อ่า ก็ก็มีงานนมัสการประจำปีงานนั้นก็ต้องบวงสรวงท่านเหมือนกัน
อ๋อแปลว่าปีหนึ่งวัดธาตุศรีคุณก็มีหลายงานอยู่เนาะ
นั่นแหละ ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเราเราค่อยค่อยค่อยว่ากันเนาะเดี๋ยวไอปีนี้ท่านพระครูก็รับเป็นให้กำลังใจเนาะกับพวกที่
ค่อยว่า ใช่
หมอเยาเนาะหมอเยาจะจะไปให้กำลังใจ
ทุกอย่าง ใช่ทุกอย่างทุกอย่างยินดียินดียินดี
ครับอันคณะหมอเยาทั้งหลายที่จะมาบ้านหมอแอะนะครับเป็นคณะใหญ่ที่สุดก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละครับเออก็หมอวันปีนี้ผมก็จะไปช่วยหมอแอะแล้วก็จะเอานักข่าวไปถ่ายทำเพื่อ เพื่อบ้าน
จะให้กำลังใจก็
เราบ้านบ้านเราไปให้กำลังใจเนาะผมก็จะหาข้าวหาเงินปัจจัยไปร่วมกันเดี๋ยววันนี้ไอ้ท่านพระครูพูดถึงพญานาคผมอ่ะไม่รู้ฟุกยังไงครับผมนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ท่านพระครูติดให้ญาติโยมระหว่างรอรอพระครูกิติมาถึงอันนี้เป็น อาจารย์ผมคือยันแมงป่องมหาลาภนั่นแหละครับ
จัด
ของมหาลาภนี่นะอาจารย์ผมเป็นฤาษีนะออกแบบให้มีพญานาคสององค์ผมไม่ได้รู้มาก่อนนะเนี่ยว่าบ้านเรามีพญานาค
นี่ครับ
แล้วก็อันนี้เนี่ย
มีมานานแล้ว
อาจารย์ตึ้งนะครับฤาษีตึ้งบ้านเฮานี่แหละครับอาจารย์ตึ้งลูกศิษย์อาจารย์เรียบอธิษฐานจิตให้เมื่อวานนี่ครับ
ครับ รู้จักตึง
ครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยู่ใส่ตึง
ก็อยู่นี่แหละ
ยังอยู่ที่เก่า
ที่เก่านั่นแหละครับ
ฉันบอกมาเลยเนาะ
ศรีคุณ คู่บุญแห่งเมืองนาแก องค์พระธาตุงามแท้
เพิ่นเราบอกว่านี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่นะ เพิ่นลงอักขระให้แล้วอธิษฐานให้แล้วเดี๋ยววันนี้ระหว่างที่รอท่านพระครูกิติมาผู้ใดอยากได้ให้มาติดโทรศัพท์ให้มาเลยให้ท่านพระครูแจกได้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 
ถิ่นนาแกชื่อประเทือง คือเมืองแห่งอารยธรรม พระธาตุศรีคุณศูนย์รวมแห่งความศรัทธา องค์พระธาตุงามตา ประชาศรัทธาน้อมนำอยู่คู่เมืองนาแกสวยงามจริงแท้องค์พุทธธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้าล้ำน้อมนำแด่พุทธคุณ สวยเด่นงามตาเมื่อคราได้เห็น องค์พระธาตุยามเย็นสุขใจไม่เว้นเหมือนบุญเกื้อหนุน สองมือกราบกรานนมัสการพระธาตุศรีคุณ อิ่มเอิบใจได้ร่วมบุญ บูชาคุณพระศาสนา พระธาตุศรีคุณ คู่บุญแห่งพุทธธรรม สิ่งเตือนใจข้าล้ำคือคำสอนพระศาสดา ให้ทำกรรมดีมีมิตรไมตรีและความเมตตา ด้วยดวงใจแห่งความศรัทธา ขอน้อมบูชาพระธาตุศรีคุณ